เรียบร้อยสุดยอดไปเลยนะครับได้รับดาบคาตานะครบรอบ5ปี Free Fire แล้วนะครับนี่เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีได้ฟรีๆถาวรเลยนะครับแต่จะเป็นเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับใครที่อยากได้ดาบคาตานะใครที่อยากได้ ท่าทางฟรีๆนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับจะรับยังไงอยู่ในเซิร์ฟไหนก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยก่อนไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมมาโอเคนะครับเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับดาบคาตานะ ครบรอบ5ปีนั่นเองนะครับหลายคนอยากได้หลายคนตามหานะครับวันนี้พี่หาข้อมูลมาให้แล้วนะครับนี่เลยนะครับอ่ะเซิร์ฟแรกขอวาร์ปมาในส่วนเซิร์ฟอินเดียกันก่อนนะครับนี่เซิร์ฟอินเดียเนี่ยเขามีทางด้านของดาบคาตานะเป็น top up เข้ามานั่นเองนะครับถ้าเราเติมครบ100เพชรเราจะได้ดาบคาตานะฟรีๆไปเลยนะครับนี่โคตรสวยดูดิ100เพชรเท่าไหร่ครับ100เพชรก็คือ37บาทนั่นเองนะครับพี่ก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะมารีวิวให้น้องดูว่าดาบคาตานะตัวนี้เนี่ยมันเท่หรือเปล่ากดรับไปเลยครับผม เรียบร้อยสุดยอดไปเลยนะครับได้รับดาบคาตานะครบรอบ5ปี Free Fire แล้วนะครับนี่เลยนะครับสวมใส่ไปเลยละกันนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดู นะครับผม
Time to slice and dice.
เดี๋ยวพี่ขอเบาเสียงก่อนนะ อาวุธแล้วก็คลังอาวุธนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ไงเฮ้ยเท่ ดูเอฟเฟกต์ดิโคตรสวยเลยดูดิ เฮ้ย แล้วแบบโอ้โห37บาทโคตรถูกนะ100เพชรแล้วเพชรเป็นของเราด้วย นะครับเหมือนได้ฟรีอ่ะดูดิ เวลาถือประมาณนี้โอ้ยเท่จ้าเท่จ้าดูดิ เฮ้ยดูใกล้นี้ดูใกล้เอฟเฟกต์มันจะมีเหมือนลูกแก้วข้างในนะครับสีม่วงๆตรงนี้เห็นไหม เอาว่าเท่จัด โอ้โหสวยมากนะครับแล้วก็เปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนโมเดลใหม่ดูดิรูปร่างเนี่ยโอ้โหสวยจัดจัดบอกเลยว่าสวยจัดจัดนะครับนี่นะครับถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วย โอ้โหเดี๋ยวดูหน้าล็อบบี้ดิ นี่เป็นไง เฮ้ยเท่จัดพี่มีชุดหรือเปล่าเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่ามีชุดหรือเปล่านะครับเฮ้ย ชุดราชาโปแล้วกันนี่ฮ่าฮ่าแล้วก็ถือดาบม่วงโอ้โห โคตรเข้ากันเลยนะครับนี่ดูดิ โหดาบคาตานะอย่างเท่ เอาจัด นะครับโคตรเอาเลยนะครับนี่โอ้โหเท่จัดจัดนะในส่วนเซิร์ฟอินเดียเขามีอะไรอีกหรือเปล่าเขาแล้วก็มีกิจกรรมตัวนี้นะครับที่พี่ อยากมานำเสนอนะครับเป็นกิจกรรม Diamond Store นะครับแบบเหมือนว่าให้เก็บเพชรสีม่วงมาแลกของฟรีได้เดี๋ยวถ้ากิจกรรมเข้ามายังไงเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟนี้เนี่ยเขามีแจกท่าทางด้วยในวันที่เท่าไหร่เอ่ยเนี่ยวันที่27นะครับ27เซิร์ฟนี้ก็แจกเหมือนกันนะครับสำหรับท่าทาง JB หรือจัสตินบีเบอร์นั่นเองนะครับแต่ว่า อีกเซิร์ฟหนึ่งเขาแจกรางวัล login แล้วตอนนี้หลุดมาแล้วนะครับแต่ว่า วันไหนมาเรามาดูกันนะครับนี่เรา warp มาอีกเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับหลายคนเล่นเซิร์ฟนี้อยู่นะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยเขามีแจกในส่วนกิจกรรมครบรอบ5ปี Free Fire เลยนะครับอยู่ในส่วนรางวัล login นะครับเรากดเข้าไปดูปุ๊บนี่เฮ้ย รางวัล login วันที่27เวลาตี 3นะครับถึงวันที่28เวลาตี 2:59เฮ้ย นี่ท่าทางตรงนี้ท่าทางใหม่เลยดู เฮ้ย ท่าทางเต้นของจัสตินบีเบอร์ เดี๋ยวให้ดูใหม่ให้ดูใหม่ปุ๊บนี่โอ้โหโคตรเท่ ดูดิเนี่ย เป็นท่าทางเต้นตัวนี้เลยนะครับที่จะได้รับฟรีๆในวันที่27นะครับย้ำว่าวันที่27ที่จะถึงนี้นั่นเองเวลาตี 3ในส่วนเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับส่วนเซิร์ฟไทยไม่มีแจกนะสำหรับท่าทางนี้นะครับย้ำว่าไม่มีแจกแล้วก็ดาบคาตานะเนี่ยเซิร์ฟไทยก็ยังไม่เข้าเหมือนกันนะครับเซิร์ฟไทยก็ยังไม่เข้าเหมือนกันเนาะนะครับก็คือตอนนี้เข้าอยู่ในส่วนเซิร์ฟนอกนะครับนี้เป็นกิจกรรม top up เติมครบรับฟรีนั่นเองนะครับโอ้โหเท่จัดจัด บอกเลยว่าเท่จัดจัดนะครับส่วนเซิร์ฟไทยมีอะไรบ้างเซิร์ฟไทยก็จะเป็น ทางด้านของ login รับบัตรสร้างห้องนะครับผมนะ สร้างห้องไม่จำกัดนะครับสร้างห้องไม่จำกัด2ชั่วโมงนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็จะอยู่ในส่วนเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอเข้าตรงนี้ก่อนนะครับผมมันช้านิดนึงโอเค โอ้โหผมรู้แล้วครับจะอธิบายอะไรยาวเนี่ย โอเคเข้าไปก็ประมาณนี้นะก็จะมีเหมือนแบบว่ากิจกรรมหมุนอยู่โคตรสวย กิจกรรมครบรอบ5ปีเนี่ยบอกเลยว่าอลังการมากเขาทำได้สวยมากนะครับนี่เห็นไหมเราสามารถหมุนได้นะครับนี่ นะครับผม ในส่วนแรกเนี่ยรางวัล login ก็จะเป็นบัตรสร้างห้องนะครับอันนี้ของเซิร์ฟไทยนะส่วนเซิร์ฟนอกก็จะเป็นท่าทางนะเซิร์ฟสิงคโปร์ที่น้องหลายคน นะครับผมที่น้องหลายคน ไปเล่นกันเนี่ยนะครับนั่นแหละนะครับก็คือเขาจะแจกท่าทางนั่นเองนะครับใครที่อยู่เซิร์ฟสิงคโปร์โอ้โหรอกันได้เลย นะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นวิดีโอแนะนำเป็นแบนเนอร์นะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire ครบรอบ5ปีนะครับนี่เห็นปะ ก็จะมีแบบแบนเนอร์กิจกรรม Booyah Day ด้วยนะครับ Battle in Style นะครับ Rampage นะครับผมประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอไปดูกิจกรรมตัวนี้ก่อนปฏิบัติการมันเหมือนแบบว่า ให้เราใส่สติกเกอร์ไม่รู้ว่าได้ของรางวัลหรือเปล่านะ ปึ๊บโอเคลองใส่ไปก่อนลองใส่ไปก่อน เผื่อมันได้ของรางวัลไงเผื่อมันได้ของรางวัล แล้วก็อ่ะเดี๋ยวใส่ให้หมดเลยละกันนะครับลองให้ใส่ให้หมดมันจะเป็นแบบ กิจกรรมอะไรรับของฟรีหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวลองใส่ให้หมดก่อนละกันมันมีทั้งหมด4แผนที่นะอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ใหม่เลยนะครับแผนที่ใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับที่พี่รีวิวใน TikTok นะใครที่อยากดูรีวิวสามารถไปดูได้นะครับพี่รีวิวใน TikTok แล้วนะครับคือก่อนหน้านี้มันมีหลุดใน IG มานะครับพี่ก็เลยมาทำคลิปรีวิวนะครับเป็นคลิป สั้นๆนะครับสั้นๆอ่ะโอเคเดี๋ยวขอใส่ครบก่อนดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมได้ของฟรีได้อะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็กดแชร์ปะนะครับ นี่ไงกดไปตัวนี้จะได้รับของรางวัลเหรอเนี่ยดูดิ กดไปปึ๊บ ไปไหน กดไปปึ๊บไปไหนอ๋อมากิจกรรมนี้เฉยไม่ใช่ กิจกรรมนี้รับไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทำไมมันให้เริ่มใหม่อ่ะ เอาใหม่ ปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วกดแชร์ปั๊บ ได้ของฟรีปะ อ้าวไม่ได้โอ้โหจบ <laughs> เขาให้ทายเฉยครับส่วนกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือที่พี่สอนไปนะครับคือรับของฟรีนะครับผมในส่วนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับสำหรับกิจกรรมครบรอบ Free Fire 5 ปีนั่นเองนะครับส่วนชุดฟรีจะอยู่ตรงนี้ นะครับตรงรูปโลกตรงนี้ไม่ใช่รูปโลกเลย <laughs> รูปจักรวาลแล้วกันนะครับนี่นะครับโทเค็นหาได้จากโหมดทั่วไป CVC แล้วก็โหมดใหม่ที่ยังไม่มานะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของโหมดหมาป่าเดียวดายนั่นเองครับส่วนชุดเนี่ยจะแลกในวันที่27นะครับใช้120โทเค็นนะครับโทเค็น5เหลี่ยมเนี่ยจะสามารถแลกได้เลยนะครับสำหรับชุดผู้หญิงชุดนี้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับดาบคาตานะเติมครบรับฟรีแล้วก็ท่าทางฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟในส่วนเซิร์ฟสิงคโปร์นั่นเองครับใครอยากได้ก็รอกันได้เลยตามที่พี่ทำคลิปบอกเลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ